สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์พาเข้าครัววันนี้มาทำเมนู ที่อร่อยอร่อยเหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ นั่นก็คือกุ้งกุ้งสดผัด ข้าวโพดอ่อนนะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำนะคะ ว่าจะอร่อยไม่อร่อย ขั้นตอนทำและไม่ยุ่งยากนะคะ มาดูกันค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีกุ้งสดแกะละแกะเปลือกผ่าหลังเรียบร้อยนะคะ ผักที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีแครอทกระเจี๊ยบเขียว แล้วก็ข้าวโพด จะมีเห็ดนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศ กระเทียมสับค่ะ ซอสปรุงรสที่เรา ผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาลงมือทำกันเลย กระทะตั้งไฟนะคะ แม่ใส่น้ำมัน น้ำมันคือน้ำมันหมูนะคะ เราผัดกระเทียมให้ เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ส่งกลิ่นหอม พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วส่งกลิ่นหอมนะคะ เราใส่กุ้งลงผัดเลยค่ะ เราใส่กุ้งลงไปนะคะ เคล็ดลับของคุณแม่เพิ่มความอร่อย ใส่ซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะผัดกุ้งให้เขาสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเราก็ตักพักไว้ ตอนนี้กุ้งของเราก็สุก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ คุณแม่ก็จะพักไว้นะคะ เราจะไม่ผัดกุ้งไปพร้อมกับ ผักนะคะ เพราะเดี๋ยวกุ้งเขาจะ สุกจนเกินไป ใส่ผักที่เขาสุก ช้าลงก่อนนะคะ นั่นก็คือแครอท พอแครอทเขาเริ่มสุก เขา เริ่มจะสุกนะคะ เราใส่ข้าวโพดผัดเลยจ้ะ ข้าวโพดกับเห็ดใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เรายังไม่ใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเราจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้าย ผักของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ใส่ซอสปรุงรสเลยค่ะ ใส่ซอสปรุงรสทั้งหมดที่เรามีอยู่เลยนะคะ เราจะไม่ผัดนานนะคะ เราแค่ให้ผักเขาสลบ เพราะเราต้องการความหวานและความกรอบจากผักที่เราผัดนะคะ เราไม่ผัดจนนิ่มจนเกินไป ใช้เวลา ไม่นานค่ะ แล้วแม่ก็เติมน้ำ เพื่อไม่ให้เขาแห้งจนเกินไป สักประมาณ สามสี่ ช้อนนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็มาชิมรสชาติ อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติก็จะกลมกล่อม ออกหวานเค็มนิดๆนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราใส่กุ้ง ค่ะ ตัดรสด้วยมะเขือเทศนะคะ ลงไป เพิ่มคุณค่าทางอาหารและสีสัน เราก็จะได้ผัดผัก ที่น่าทานนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เราจะไม่ผัดนาน สีสันน่าทานไหมคะ คุณแม่ให้ดูใกล้ๆ สีสันน่าทานมากเลย แล้วก็จัดใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ แล้วคุณแม่ก็โรยพริกไทยนะคะ เพิ่มความหอม เป็นไงคะ ใช้เวลาไม่นาน กุ้งสดผัดผัก จะบอกว่ากุ้งสดผักผัก ผัดกับผักรวมได้นะคะ ผัดข้าวโพดอ่อนน่าทานมากเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ทานเป็นกับข้าว ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือทานกับข้าวต้มก็ได้นะคะ เมนูนี้เหมาะสำหรับเด็กๆ ทานตอนเช้า เพื่อไปโรงเรียนแล้วก็เหมาะกับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามและรับชม คุณแม่พาแชร์ อย่าลืมนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่าครั้งต่อไปคุณแม่จะพาเข้าครัวทำอะไรจะได้ไม่พลาดเมนูอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ